วันนี้เราจะมาทำปูไข่ดองซอสเกาหลีให้ดูนะคะ ปูไข่แน่นๆเลยนะคะ สั่งมาจากคูปังนะคะ ไข่แน่นทุกตัวเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องล้างทำความสะอาดเนื้อปูก่อนนะคะ ด้านนอกให้มันสะอาดนะคะ เพื่อเรากินเข้าไปแล้วจะได้ไม่ท้องเสียนะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำปูขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็มาบรรจุวางไว้ในกล่อง เตรียมรอที่จะใส่น้ำซอสเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำน้ำซอสขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ หั่นพริกเขียวนะคะ ไม่ต้องใหญ่และไม่ต้องเล็กมาก แบบชิ้นพอตามใจชอบตัวเองเลยนะคะ หั่นลงไปสักประมาณ 3 เม็ด 4 เม็ดก็พอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เตรียมไว้นะคะ แล้วก็มาหั่นกระเทียมต่อค่ะ กระเทียมใช้ประมาณสัก 7 กีบนะคะ ปอกแล้วนะคะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ อันนี้นะคะจะใช้เป็นหอมไทยนะคะ ใครที่มีต้นหอมใหญ่ของเกาหลีก็ใช้ได้นะคะ สามารถใช้ได้ ใช้ไม่เยอะมากค่ะ ประมาณ 3-4 ต้น แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่ใช้ครึ่งหัวพอนะคะ หั่นพอให้ มีกลิ่นหอมนะคะ เคี่ยวซอสนะคะ จะใช้น้ำซอสของเกาหลีนั่นก็คือคันจังนะคะ ประมาณ 3 ทัพพีนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าครึ่งหม้อ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อย เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตั้งพักไว้นะคะ ให้ซอสเย็นก่อนนะคะ พอซอสเย็นแล้วนะคะ ผักที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็เทลงไปในน้ำซอสของเราได้เลยค่ะ มันจะเพิ่มความหวานในน้ำซอสนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำตาลเยอะนะคะ คืออันนี้ทำทานเองนะคะ ก็เลยใช้พริกของไทยนะคะ กลัวมันไม่เผ็ดนะคะ เป็นคนชอบทานเผ็ดค่ะ ใครจะเติมก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะเติมงา ลงไปนะคะ เพื่อความหอม แล้วก็เทใส่ในปูที่เราพักไว้ได้เลยค่ะ น่าทานมากเลย พยายามอย่าให้เนื้อปูลอยให้ปูลอยขึ้นมานะคะ กดลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะปูไข่ดองของเรานะคะ เสร็จแล้วเราเอาฝาตลับนะคะ ปิดไว้นะคะ ดองไว้1คืนนะคะ ก็สามารถนำมาทานได้แล้วค่ะ